สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวสูงวัยใจมักม่วนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีท่าออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยมาฝาก สิบ ท่าค่ะ ใช้เวลาออกกำลังกายไม่นานนะคะ บริหารได้ครบทุกส่วนนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่มีแรงกระแทกมากด้วยค่ะท่านี้เป็นท่า torso twist บวกกับ knee drive นะคะ เราจะทำอยู่ที่ข้างละ ยี่สิบ ครั้งค่ะ เริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญอย่าลืมโฟกัสบริเวณหน้าท้องของเรานะคะ เพื่อที่จะได้บริหารกระชับสัดส่วนบริเวณแกนกลางลำตัว และก็ได้บริหารกล้ามเนื้อต้นขาของเราด้วยค่ะ ไม่รีบร้อนนะคะ ออกกำลังกายผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ ค่อยๆทำค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆได้ขึ้นมาเองค่ะ สู้ๆค่ะ ไปกันต่อกันด้วยท่าที่สองเลยนะคะ เป็นท่า knee drive บวกกับ front kick นะคะ เป็นการแทงเข่าขึ้นมาสูงๆ แล้วก็แตะขาไปด้านหน้าตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านี้ได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแกนกลางลำตัวได้บริหารกล้ามเนื้อต้นขาของเราด้วยค่ะ และได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนของเราไปด้วยค่ะ สำหรับท่านี้ในวันนี้เราทำข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ แต่ละท่าสำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำอยู่เพียงแค่หนึ่งรอบนะคะ ให้เพื่อนๆไปบวกจำนวนรอบ หรือเพิ่มจำนวนครั้งต่อท่าเอาเองก็แล้วกันนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกที่จะทำได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าฝืนนะคะ ทำเท่าที่ทำได้และทำเท่าที่ทำไหวค่ะ ท่า knee drive บวกกับ front kick ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆเพื่อนๆสาวๆที่ต้องการที่จะกระชับสัดส่วนลดหน้าท้องนะคะ อยากมี เอ แอล เอส นะคะ อยากมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงนะคะ เหมาะสมตามวัยของตัวเรานะคะสำหรับคนที่มีปัญหาบริเวณนี้นะคะ ลองออกกำลังกายตามท่านี้ดูค่ะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมว่าก่อนที่จะออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ ควรจะทำวอร์มอัพอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ และเมื่อเสร็จสิ้นจากการออกกำลังกายทุกครั้งควรจะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บก่อนและหลังออกกำลังกายค่ะ ไปต่อกันด้วยท่าที่สามเลยค่ะ Standing Knee to Elbow Crunches นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทำท่านี้อยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งค่ะอาจจะทำเร็วสักนิดนึงนะคะ เพื่อกระชับเวลาไม่ให้มันยาวจนเกินไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ยกเข่าขึ้นไปหาศอกนะคะ ไม่ใช่เอาศอกลงมาหาเข่านะคะ ยกเข่าขึ้นไปสูงๆเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะได้โดนหน้าท้องด้านล่าง และได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านบนไปด้วยค่ะ สู้ๆค่ะ ไปต่อกันด้วยท่าที่สี่เลยค่ะ ท่า squat ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะคะ King of Leg Exercise คือฉายาของทุกท่าที่เราทำ squat นะคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายด้วยการทำท่า squat นะคะบริหารกระชับสัดส่วนแทบทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้านในด้านนอกนะคะ ได้บริหารกระชับสัดส่วนบริเวณสะโพกก้นของเรา และก็ได้บริหารกระชับสัดส่วนบริเวณหน้าท้องแกนกลางลำตัวด้วยค่ะ ฝึกการทรงตัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่าลืมระวังหัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณตรงหัวเข่าของเราค่ะ ไปต่อกันด้วยท่าที่ห้าเลยนะคะ เป็นการทำท่า side lunge ค่ะ วันนี้เราจะทำซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำยี่สิบครั้งค่ะเพื่อนๆ ท่า side lunge นี่เหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของขาเบียดขาชิดขาไม่กระชับไม่ฟิตไม่ firm และไม่เรียวนะคะ ฝึกทำท่า side lunge บ่อยๆค่ะเพื่อนๆ ระวังด้วยนะคะ หัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าเช่นเดียวกันค่ะ ความสม่ำเสมอความมีวินัยความตั้งใจทำในการออกกำลังกายนะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถกระชับสัดส่วนหรือว่าลดหุ่นได้ในเร็ววันด้วยนะคะ เพื่อนๆทำให้เป็นกิจวัตรนะคะ อย่าเว้นนานจนเกินไปนะคะ พักได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายทุกๆวันอย่างที่สาวสูงวัยบอกอยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เห็นภายในวัน สองวัน หนึ่ง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนนะคะ มันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญทำไปเรื่อยๆ เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไปต่อกันด้วยท่าที่หกเลยค่ะ เป็นการทำท่า squat hold นะคะ เราจะทำท่านี้อยู่เพียงแค่ สิบ รอบนะคะ แต่ละครั้งที่เราโฮเราจะนับในใจ หนึ่งถึงสิบ ค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ลุกขึ้นมานับเป็นหนึ่งรอบนะคะ ทำทั้งหมด สิบ รอบค่ะ เป็นอีกหนึ่งท่าออกกำลังกายที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับการทำท่า squat hold นะคะ บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าสังเกตดูได้เลยนะคะ ได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อก้นและก็สะโพกของเราได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยค่ะเพื่อนๆ เมื่อยเหนื่อยไปทั่วทั้งตัวกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นท่าที่ดูเหมือนจะง่ายๆนะคะ แต่ทำแล้วเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ต้องลองทำดูนะคะ เพื่อนๆสังเกตด้วยนะคะว่าหัวเข่าของเราจะไม่เลยปลายนิ้วเท้าค่ะ มาบริหารกระชับกล้ามเนื้อน่องกันสักหนึ่งท่านะคะ โดยการทำท่า Prisoner Squat บวกกับ Calf Raise ค่ะ ได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาหน้าท้องแกนกลางลำตัว และก็ได้บริหารกล้ามเนื้อน่องของเราไปด้วยค่ะ เพื่อนๆสู้ๆนะคะ อย่าลืมลงหายใจเข้าลุกขึ้นหายใจออกด้วยนะคะ หัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้า เขย่งปลายนิ้วเท้าขึ้นสูงๆเลยค่ะ บริหารน่องของเราให้สวยกระชับเรียวงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านี้เราก็ทำเพียงแค่ ยี่สิบ ครั้งเองค่ะเพื่อนๆสู้ๆนะคะทำเท่าที่ทำได้และทำเท่าที่ทำไหวนะคะ อย่าลืมไม่ฝืนและไม่กดดันตัวเองค่ะ อย่าลืมหายใจให้เป็นจังหวะด้วยนะคะ เพื่อนๆ จังหวะที่เราย่อตัวลงหายใจเข้าและเวลาที่เราลุกขึ้นนะคะ หายใจออกค่ะ ไปต่อกันด้วยท่าที่ แปด เลยค่ะ เป็นการทำท่า forward lunge นะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เราจะทำท่านี้อยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งค่ะ เพื่อนๆ สู้ๆนะคะ ถ้าใครไม่ไหวทำสัก แปด ครั้ง สิบ ครั้ง หรือ สิบสอง ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ท่านี้เป็นท่าออกกำลังกายที่ดีมากๆอีกหนึ่งท่าเลยสำหรับบริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาของสาวๆให้ฟิตเฟิร์มกระชับนะคะ ไร้ปราศจากจากผิวเปลือกส้มนะคะก้าวขาไปด้านหน้าเยอะๆนะคะ หัวเข่าจะได้ไม่เลยปลายนิ้วเท้านะคะ เข่าอีกด้านให้ย่อลงให้เกือบติดพื้นเลยค่ะ จังหวะที่ย่อตัวลงหายใจเข้านะคะ เวลาที่เราดันตัวขึ้น หายใจออกค่ะเพื่อนๆ ช้าลงกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ เราทำเพื่อกระชับเวลาเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆทำเอาเท่าที่ทำได้นะคะ สู้ๆค่ะ วันนี้ได้ตากล้องพิเศษนะคะ ลูกชายมาช่วยถ่ายวิดีโอให้นะคะ ผิดพลาดตรงไหน มุมไหนที่ไม่สวยไม่งาม หรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปกันต่อด้วยท่าที่เก้าเลยนะคะ เพื่อนๆ สโลว์ดาวน์ลงมาสักนิดนึงนะคะ มาทำท่า torso twist กันอย่างเดียวค่ะ ซ้ายหยุดขวาหยุดนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่บอกได้เลยว่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง เอล เอส ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ การที่เราพยายามจะลดหน้าท้องหรือสร้าง เอล เอส นะคะ เพื่อนๆเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากเลยค่ะ และต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ กว่าจะเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้ สาวสูงวัยเคยมีพุงมาก่อนนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ ไม่ได้มโนเอาเองนะคะ เมื่อก่อนไม่รู้ตัวหรอกว่าเป็นคนที่มีพุง มีห่วงยางรอบเอวมากขนาดนั้นนะคะ ถึงจะเป็นคนตัวเล็กแต่ก็มีพุงเหมือนกันค่ะ ออกกำลังกายมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ มันก็ดีขึ้นมาเองค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ นี่คือได้จากการออกกำลังกายทั้งนั้นเลยค่ะ ท่าที่สิบแล้วค่ะ ท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้และคลิปนี้นะคะ เป็นการทำท่า knee drive บวกกับ kick back นะคะ เพื่อนๆ เราทำข้างละ ยี่สิบ ครั้งค่ะ แทงเข่าขึ้นมาหาหน้าอกแล้วก็เหยียดขาไปด้านหลังตรงๆแบบนี้นะคะ จำนวนครั้งอย่าลืมนะคะ ทำเท่าที่เพื่อนๆทำได้และทำไหวนะคะ อย่าฝืนตัวเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีมากๆสำหรับบริหารกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำเป็นประจำ ทำให้เกิดความสม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะมาช้านิดนึง แต่ว่ามาชัวร์ค่ะ ออกกำลังกายแล้วอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารให้เพียงพอด้วยนะคะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ